สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ขอเสนอ การปรับครม.และทำไมตู่ยังไม่ฉีดวัคซีน ในที่สุดหลังจากส่งสัญญาณการปรับครม.เกิดขึ้นชัดเจน หลังมีปรากฏการณ์ปรับครม.แบบ New Normal ด้วยคำสั่งศาล วงเล็บ สามรัฐมนตรีกปปส.กระเด็นจากเก้าอี้พร้อมกัน และในที่สุด ก็ได้รับการเฉลยว่าที่ตู่ประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ได้ฉีดวัคซีนจากชิโนแวค เหตุผลเพราะ หมอบอกอายุมากให้รอก่อน อ้าว แล้วคนไทยจำนวนมากมายมหาศาลที่อายุเกิน หกสิบห้า ปี แล้วจะทำอย่างไร ถ้าเกิดว่าบักตูบยังไม่กล้าฉีดแล้วใครจะฉีดวัคซีนนี้ ในขณะที่ตอนนี้ ปัญหาเรื่องราวของวัคซีน ในยุโรปก็มีปัญหา ปัญหาคือสต็อกเหลือบานเบอะ แต่เป็นวัคซีนชนิดเดียวกับที่ไทยกำลังจะผลิตก็คือ วัคซีนของแอสตราเซเนกา ประเทศต่างๆมีสต็อกเหลือบาน ตัวอย่างเช่นฝรั่งเศส ได้ใช้สต็อกของแอสตราเซเนกาที่ได้รับมากกว่า หนึ่งล้านโดสไปเพียงไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ไปหลังจากได้รับแล้ว วันนี้สต็อกเหลือบานเบอะเหตุผลเพราะ ประชาชนในยุโรปรู้ว่าแอสตราเซเนกายังมีปัญหาเรื่องการใช้ในผู้สูงอายุ แต่ประเทศในยุโรปส่วนใหญ่มีวัคซีนทางเลือกหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นของไฟเซอร์ของโมเดอร์นาของไบโอเทค แต่คำถามคือประเทศไทย วัคซีนพระราชทานของสยามไบโอไซน์ ขณะนี้แทบจะเรียกว่าผูกขาดอยู่เจ้าเดียว แล้วประชาชนชาวไทยที่อายุมากกว่า ห้าสิบห้า หกสิบห้า ปีจะทำอย่างไรต่อไป ประยุทธ์จันทร์โอชาขนาดวัคซีนจีนยังไม่กล้าฉีด แล้วที่เหลือจะทำอย่างไรล้วนเป็นคำถาม เรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องราวของการปรับครม.หลังจากมีสัญญาณเสียงชัดเจนเหมือนการเคาะกระมังป้องแบงป้องแบงแล้ว วันนี้การปรับครม.หลายคนบอกว่า โผครม.อยู่ที่ ประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่บักตูบย้ำ อำนาจเป็นของนายกการจะให้ใครก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของนายกโอ้ ชัดเจนไหม พวกนักเลือกตั้งทั้งหลายฮ่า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  วันนี้ไม่รู้ใครใหญ่ ระหว่างประวิตรวงษ์สุวรรณกับประยุทธ์จันทร์โอชาใครใหญ่กว่าใคร หัวหน้าพรรค ที่ใหญ่ที่สุดในรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐอย่างประวิตรวงษ์สุวรรณ หรือบักตูบ ที่มีสวสองร้อยห้าสิบเสียงฮ่าฮ่าฮ่า เราหัวหน้า พรรคร่วมรัฐบาล วันนี้ต้องคอยมองสัญญาณเสียง รักษาเก้าอี้เกาะเก้าอี้โควต้าของพรรคตัวเองไว้ให้แน่นๆนะ เราจะไปดูเรื่องราวของการปรับครม.ก่อนนะครับว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไร วาสนานานุ่วมรายงานข่าวนี้เมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วว่า บิ๊กตู่รั่นเป็นสิทธินายกอำนาจนายกจะให้ใครเป็นรัฐมนตรี <laughs> เป็นอำนาจกูนะเว้ย ปัดให้บิ๊กป้อมจัดโผครม.คนเดียวให้ดูแลแต่พรรคพลังประชารัฐแล้วเสมอมา ผมดูความเหมาะสมอีกที ชี้เป็นสิทธินายก เผยคุยรองนายกอนุทินจุรินทร์แล้วคุยทุกเรื่องหมดแล้ว ตีกันสื่อแล้วอย่าไปถามอนุทินกับจุรินทร์อีก ยันเลิกคุยเรื่องสัดส่วน แต่ปรับสามเก้าอี้จะกระทบหรือไม่อย่างไรดูอีกที พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมกล่าวถึงการปรับครม.ว่า ยังไม่ได้คุยกับพลเอกประวิตร หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่มีแนวทางอยู่แล้วให้เสนอมา แล้วนายกก็พิจารณาในภาพรวมเพราะ อำนาจอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรี การเมืองก็ปล่อยให้เป็นเรื่องการเมืองไปเหอะ วันนี้คุยกับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้ว ทั้งในเรื่องอื่นๆเรื่องการทำงานต่างๆและขอความร่วมมือเรื่องการทำให้บ้านเมืองไปข้างหน้าให้ได้ ไม่มีปัญหาอะไร การเมืองเขาก็คุยกันแล้วไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างอยู่ที่นายก ส่วนการจะปรับแค่สามตำแหน่งหรือมากกว่านั้นก็ดูอีกทีว่ามันจะกระทบอะไรหรือไม่ ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามเดิมคือเลิกพูดกันได้แล้ว เรื่องสัดส่วนอะไรนายกดำเนินการเอง ส่วนเรื่องการสลับเก้าอี้นั้นพลเอกประยุทธ์กล่าวว่ายังคิดอยู่ ไม่รู้ถามแล้วถามอีก ถามให้เป็นเรื่องอยู่ได้มีอะไรถามอีกไหมถามที่สร้างสรรค์ดิฮะ แม่ อะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปตีกันขึ้นมา ให้มันเป็นเรื่องของความไม่เชื่อมั่นอยู่แล้ว ผมคิดว่ารัฐบาลผมทำงานอย่างเต็มที่ให้ประชาชน ในขีดความสามารถที่เรามีอยู่ในวันนี้เราก็ดำเนินการ แล้วทำไมจะเอาไอ้ที่มันไม่มีสาระมาทำให้บ้านเมืองเดินไม่ได้ล่ะโอเคนะขอร้องนะ อย่าแอบไปถามรองนายกอีกเราคุยกันหมดแล้วคุยกันหลายเรื่อง บ้านเมืองมันก็เรื่องของท่านคุยกันผมไม่มีปัญหาอะไร เมื่อถามว่าให้พลเอกประวิตรพิจารณาคนเดียวใช่ไหม พลเอกประยุทธ์บอกไม่ใช่สิ พลเอกประวิตรท่านดูพรรคของท่าน พลเอกประวิตรก็ดูพลังประชารัฐท่านจุรินทร์ก็ดูประชาธิปัตย์ทุกคนก็ประชุมกันอะไรกัน ถ้าถามว่ามีอะไรต้องปรับไหมก็เสนอขึ้นมา นายกก็จะดูความเหมาะสมให้เข้าใจไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนจะให้ใครเป็นก็แล้วแต่นั่นเป็นสิทธินายกโอเคนะ ก่อนตบท้ายว่าอย่าแอบไปถามรองนายกอีกพร้อมชี้ไปที่นายอนุทินก่อนกล่าวว่าอย่าไปแอบถามโน่นนี่นั่นจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวยืนยันว่าคิดเหมือนกันพูดตรงกัน จากนั้นนายอนุทินก็เดินตามพลเอกประยุทธ์ขึ้นไปห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม สงสัยมึงได้เก้าอี้เพิ่มมาปิดปากสิที่ทำยัวคราวที่แล้วมึงอะฮะ กูรู้จันมึงนะ อีกโพสต์หนึ่งวาสนานานุ่วมบอกว่า ปรับครม.คึกคักบิ๊กตู่เรียกประชุมครม.เต็มคณะพรุ่งนี้แบบพบหน้ากันหมด จัด distancing ที่ตึกสันติไมตรีจำกัดคนติดตาม หลังการประชุมครม.ผ่านระบบ วี ที ซี มาช่วงโควิดที่ตึกบัญชาการหนึ่ง ในวันอังคารที่สองมีนาคมนี้ พลเอกประยุทธ์ได้เรียกเข้าประชุมครม.แบบเต็มคณะเจอหน้ากันหมดที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล โดยจำกัดให้มีผู้ติดตามรัฐมนตรีแค่หนึ่งคนในการเข้าตึกสันติไมตรี ตามมาตรการ Social Distancing แหมพอเคาะกะลาหมาก็กระดิกหางวิ่งกันเป็นพวนเลยนะมึง <laughs> โอ้ อะไรกันจะขนาดนั้นไอ้พวกนี้ หมาได้ยินเสียงเคาะกะละมังวิ่งมาเป็นแถว มาเป็นขบวนเลยนะ เต็มที่เต็มชุดกันเลยมึง ทางด้านอนุทินชาญวีรกุลบักหนู หัวหน้าสายเขียว หลังจากฟาดงวงฟาดงา เรื่องราวของกลุ่มสสดาวฤกษ์ วันนี้มีท่าทีว่าเย็นลง หลังจากโดนเป่ากระหม่อมเรียบร้อยมึงจะได้เก้าอี้เพิ่มมาสิไอ้หนู วัฒนานานุ่วมโพสต์ว่า อนุทินเย็นลงบอกรอดูผลสอบพลังประชารัฐลงโทษกลุ่มดาวฤกษ์ ชี้แค่เรื่องเศษเสี้ยวนิดเดียว คนตั้งร้อยกว่าคนทำงานด้วยกันมีแค่ หกเจ็ด คนเป็นปัญหาเดี๋ยวคนร้อยคนเขาก็ไปจัดการยันไม่หวังปลอบใจด้วยการเพิ่มเก้าอี้โควต้ารัฐมนตรีนั่นแหละมึงพูดแล้ว มึงบอกไม่ก็คือใช่นั่นเองไอ้หนู โถ่เอ้ย นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีของ นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและเลขาพลังประชารัฐระบุ เสียใจกับการกระทำของกลุ่มดาวฤกษ์ เมื่อถามว่าขณะนี้ยังโกรธกลุ่มดาวฤกษ์อยู่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าผมไม่ได้โกรธไม่เกี่ยวกับผม ส่วนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ตนเองระบุว่าติดใจนั้นก็ติดใจแต่ไม่ได้เสียใจ แต่เมื่อดูผลการสอบสวนต้องดูว่าจะทำให้เราเสียใจหรือไม่ ไม่มีอะไรผู้ใหญ่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเพราะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ อย่าไปเถียงกับคนนั้นคนนี้ไม่มีประโยชน์ ผู้สื่อข่าวถือว่า เป็นการกดดันพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าไม่กดดันทำงานด้วยกันจะกดดันกันได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องเศษเสี้ยวนิดเดียวคนตั้งร้อยกว่าคนทำงานด้วยกัน มีแค่ หกเจ็ด คนเป็นปัญหาเดี๋ยวคนร้อยคนเขาก็ไปจัดการ เมื่อถามว่าหากปลอบใจด้วยการเพิ่มโควต้ารัฐมนตรี จะทำให้พอใจหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่มี เมื่อถามว่าโควต้าจำเป็นต้องเพิ่มหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็บุญตายโหงแล้วได้ทำงานเจ้านายก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดี เรื่องของพรรคเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจัดการกันเองและอย่างที่บอกไป หากมีปัญหาในบ้านผมผมก็จัดการแต่เราไม่ค่อยมีปัญหา ตอนโหวตนายกมึงเคยทีแล้วนะ ไอ้หนู ทางด้านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รายงานข่าวโดยรีพอร์เตอร์ว่า จุรินทร์เผยคุยนายกปมปรับครม.ไม่มีเปลี่ยนแปลง ยึดเก้าอี้รัฐมนตรีเดิมยันประชาธิปัตย์มีแต่คำว่าพรรคไม่มีโควต้ากปปส ฮ่าฮ่าฮ่า แสดงว่าเก้าอี้ของ ถาวรเสนเนียมเป็นโควต้าประชาธิปัตย์ใครห้ามแตะนะเว้ย นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงความคืบหน้าในการปรับครม.ว่าตนได้คุยกับนายกแล้ว ในเบื้องต้นยืนยันว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมในภาพรวม และโควต้าพรรคไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น อย่างพรรคประชาธิปัตย์มีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมที่ว่างลง ก็ต้องไปดำเนินการ ยอมรับว่ามีผู้มีคุณสมบัติหลายคน ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนข้อบังคับพรรค ซึ่งยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมในเวลานี้ ส่วนที่ต้องยึดโควต้ากปปสหรือไม่นั้นนายจุรินทร์กล่าวเราไม่เคยพูดถึงโควต้ากปปสเพราะพรรคประชาธิปัตย์ยึดคำว่าพรรคประชาธิปัตย์ มีอยู่เจ็ดที่นั่งซึ่งเป็นของพรรคอยู่แล้วยืนยันว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามการพูดคุยรัฐมนตรีประชาธิปัตย์ในเย็นวันนี้ เป็นเรื่องปกติที่จะมีการหารือเป็นประจำของพรรคไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นายจุรินทร์ย้ำว่าขณะนี้สิ่งที่พรรคให้ความสำคัญและทุ่มเทคือการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชเขตสาม เป็นการระดมสรรพกำลังผู้แทนของพรรคทยอยกันลงพื้นที่เพราะให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ เชิญทั้งนายชวนหลีกภัยนายบัญญัติบรรทัดฐานอดีตหัวหน้าพรรคลงไปช่วยหาเสียงในพื้นที่ หลังจากที่ตนลงพื้นที่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีเสียงตอบรับที่ดีมากและจะลงเพิ่มเติมจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง และในวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคมจะเป็นการปราศัยใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่า ทางด้าน วัคซีนกับบักตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากมีข่าวว่าเลื่อนฉีดวัคซีนไม่มีกำหนดไม่แจ้งเหตุผล ชิโนแวคปลอดภัยแต่หมอ ไม่แนะนำให้ฉีดฮ่าฮ่าไม่แนะนำให้หมอฉีดยังไงกันแน่เว้ย ขณะนี้ตอนนี้ข่าวระดับโลกมีข่าวคราวเรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนกา มีสต็อกเหลือบานเบอะในหลายประเทศ ตัวอย่างเช่นประเทศฝรั่งเศสหลังจากได้รับสต็อกตอนนี้มีการส่งมอบแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งแสนโดส ที่ประเทศฝรั่งเศสได้รับมีการใช้เพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โดสที่ใช้ไป ที่เหลือยังไม่ได้ใช้ คำถามเวลาผ่านมามากกว่า สองถึงสาม สัปดาห์แล้ว ทำไมถึงไม่มีการใช้วัคซีนแอสตราเซเนกา คำตอบ มีความไม่เชื่อมั่นในคุณภาพเกิดขึ้นในหมู่ชนชาวยุโรปมากมาย หลายประเทศไม่แนะนำให้ใช้ในผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส สวีเดน สเปน อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ไม่อนุญาตให้ใช้ ในประเทศสเปนและอิตาลีไม่อนุญาตให้ใช้ในคนที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ไม่อนุญาตให้ใช้วัคซีนตัวนี้ ดังนั้นสำหรับวัคซีนแอสตราเซเนกาในยุโรปหลายประเทศก็มีปัญหาคล้ายคลึงกันคือ มีสต็อกเหลือบานเบอะ ที่ต้องให้ความสนใจกับเรื่องนี้เพราะว่า วัคซีนของแอสตราเซเนกา ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด เป็นวัคซีนชนิดเดียวที่บริษัทสยามไบโอไซน์กำลังทำการผลิต ดังนั้นคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าวัคซีนชนิดนี้จะสามารถใช้ในผู้สูงอายุในประเทศไทยได้หรือไม่ ในขณะที่วัคซีนชิโนแวค ที่ตอนนี้มีการส่งมอบให้ประเทศไทย สองแสน โดส ประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่กล้าฉีดวัคซีนตัวนี้ เพราะบอกว่าอายุมากเกิน เรื่องราวดังกล่าวไทยอีนิวได้รายงานข่าวเมื่อวันก่อนนี้ว่า ว่าแล้วไหมล่ะว่าวัคซีนชิโนแวคจากจีนถึงไทยแล้วมีปัญหา ทั้งที่เป็นล็อตที่ทดสอบกับคนอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี น่าจะไม่เหมาะสมฉีดให้ผู้อายุมากหรือน้อยกว่าเกณฑ์ ครั้นโฆษณาไว้เยอะแบบไม่ดูข้อเท็จจริงว่านายกจะรับฉีดโชว์ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ มาวันนี้นายแพทย์อภิชาติวชิรพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันบำราศนราดูรได้เตรียมสถานที่ฉีดวัคซีนให้กับพลเอกประยุทธ์เรียบร้อยแล้ว แต่นายกขอเลื่อนไม่กำหนดการฉีดวัคซีนออกไปไม่มีกำหนดและไม่แจ้งเหตุผล ทั้งนั้นที่ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์กำหนดวัคซีนถึงไทย นักข่าวถามรัฐมนตรีสาธารณสุขว่าจะเอาแน่หรือมีรายงานว่าไม่เหมาะสำหรับผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะฉีดให้กับพลเอกประยุทธ์ซึ่งมีอายุ หกสิบหก ปีได้หรือไม่ นายอนุทินชาญวีรกุลก็คงพวักพวังตอบแบบเหยียบเรือสองแคมว่าถ้ามีข้อจำกัดอายุอย่างชิโนแวคก็ฉีดไม่ได้ แต่ถ้ามีวัคซีนยี่ห้ออื่นเข้ามาในช่วงนี้และไม่มีข้อจำกัดเรื่องนี้ท่านก็ฉีดได้ เมื่อถามว่าเข็มแรกที่จะฉีดคือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้หรือไม่ นายอนุทินไม่ขอออกความเห็น นี่คือการทำงานที่ไร้ประสิทธิภาพไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ ขอไปทีเพราะไม่ค่อยรู้อะไรจริง ขาดหลักการที่เชื่อถือได้ และมาบ่นว่าผู้คนให้ความสำคัญอยู่เสมอกับอดีตนายกคนที่ถูกแย่งอำนาจไป อีกเหตุผลหนึ่งซึ่งน่าจะทำให้ต้องเบรกการฉีดแบบเบรกตัวโก่งกันทีเดียว ก็คือ ความไม่หนักแน่นในประสิทธิภาพของวัคซีนชิโนแวค ความเห็นของหมอคือชิโนแวคความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยีที่ใช้ฆ่าเชื้อมันล้าสมัยมาก หากฉีดไปแล้วเกิดอะไรไม่เข้าร่องเข้ารอย มีอาการแพ้อย่างหนัก หรือมีผลกระทบข้างเคียงรุนแรง ไม่ใช่แค่หน้าแตก แต่อาจเกิดการคาดไม่ถึง ยิ่งมีเสียงแซงแรงเกิดขึ้นว่า ถ้าประยุทธ์ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วเป็นอะไรไป วัคซีนที่ซื้อมาแพงเท่าไหร่ก็คุ้ม นั่นมาจากทวิตเตอร์ที่ถือแถนแช่งแบบไม่ยั้ง เลยโยนไปให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับการฉีดวัคซีนจีนเข็มแรกแทน เหตุที่ประยุทธ์ไม่ยอมระงับการฉีดเสียตั้งแต่วัคซีนก่อนมาถึง คงหวังว่าจะได้ของสูงมาแทน หากแต่แอสตราเซเนกายังไม่นำส่งวัคซีน โดยไม่สามารถส่งเอกสารเพื่อตรวจรับรองได้ทัน อนุทินเผย อันเป็นความขาดเขลาปุถุชนย่อมมี แต่การอวดตัวทั้งที่ไม่แน่จริง หากบ้านเมืองมีครรลองตามคองธรรมแล้ว คนอย่างนี้ไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะจะทำให้คนทั้งประเทศจำนวนมากต้องเดือดร้อน อย่างเช่นที่เป็นอยู่นี้ และโอกาสขยายความเลวร้ายมากขึ้นไปอีก นับวันความขี้เถ้อแต่ละโมบของประยุทธ์จันทร์โอชาปรากฏออกมาไม่ขาดสาย ส่วนที่หมกเม็ด หกเจ็ด ปียิ่งโผล่ ดังกรณีบ้านพักฟรีทุกอย่างอันหรูหราของประยุทธ์ในค่ายทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์ นอกจากงบสร้างคฤหาสน์หลังนี้ เจ็ดสิบแปด ล้านแล้ว ยังมีเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย ในเรื่องการฉีดวัคซีนล่าสุด วาสนานานุ่วมได้รายงานข่าวเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วว่า บิ๊กตู่บักตู่ยืนยันว่าพร้อมจะฉีดวัคซีน ให้ผมฉีดเมื่อไหร่ผมก็ฉีดเมื่อนั้นแหละ เผยมีวัคซีนทั้งแบบพาณิชย์และโคแวคด้วย แซวอนุทินฉีดวัคซีนแล้วแข็งแรงกว่าเดิมอีกไม่เห็นเป็นไร อายุต่ำกว่าหกสิบฉีดได้ส่วนของผมต้องรอ วอนสื่อเรื่องเล็กๆอย่ากระพือหวั่นเกิดความไม่เชื่อมั่น ที่ตึกภักดีบดินทร์ พลเอกประยุทธ์ประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ถึงการฉีดวัคซีนว่ารองนายกอนุทินฉีดเองไม่เห็นเป็นไรแข็งแรงกว่าเดิมอีกเพราะวัคซีนของชิโนแวค เขาฉีดสำหรับคนอายุต่ำกว่าหกสิบท่านแข็งแรงอยู่แล้วส่วนผมตลออย่างที่หมอเขาว่ามา วัคซีนมีหลายส่วนในเชิงพาณิชย์ก็มีและของโคแวคในทำนองนี้ใช่ไหมต้องเคลียร์กันให้เรียบร้อย ผมก็พร้อมจะฉีดนั่นแหละให้ผมฉีดเมื่อไหร่ผมก็ฉีดเมื่อนั้นแหละโอเคนะ อะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปตีกระพือขึ้นมามันจะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่น ผมคิดว่ารัฐบาลผมทำเต็มที่ให้ประชาชนในขีดความสามารถที่เรามีอยู่ ของทุกกระทรวงทบวงกรมงบประมาณจะทำให้ดีที่สุด ถ้าวัคซีนสามารถแก้ปัญหาได้ก็ยิ่งดีใหญ่แล้วทำไมเราจะเอาอะไรที่ไม่เป็นสาระมาทำให้บ้านเมืองเราเดินไม่ได้ขอร้องกันแค่นั้นแหละแหม ประยุทธ์ ก่อนหน้านี้เห็นมึงเสียงแข็งปากแข็ง บอกว่าจะฉีดเป็นคนแรกจะฉีดโชว์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น แต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆบอกว่าหมอไม่ให้ฉีด คำถามที่ตามมาคือ แม้กระทั่งแอสตราเซเนกาวันนี้ในยุโรปสต็อกเหลือบานเบิกเพราะไม่สามารถฉีดให้ผู้สูงอายุได้ เขาไม่เลือกเขาไม่ฉีด และวัคซีนชนิดนี้ประเทศไทยผลิต และสยามไบโอไซน์เป็นตัวแทนผู้ผลิต และหากผลิตออกมาแล้วทั่วโลกไม่ยังไม่ยอมรับให้ใช้กับผู้สูงอายุจะทำกันอย่างไร วันนี้ประเทศไทยอยู่บนความเสี่ยงเรื่องสุขภาพอย่างน่าสะพรึงกลัวทีเดียว และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของ การปรับครม.และทำไมตู่ยังไม่ฉีดวัคซีน ในที่สุดหลังการส่งสัญญาณการปรับครม.เกิดขึ้นหลังมีปรากฏการณ์ปรับครม.แบบ New Normal ตามคำสั่งศาล และที่สุดก็เฉลยว่าทำไมประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ได้ฉีดวัคซีน เพราะหมอบอกว่าอายุมากให้รอก่อน ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์และส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ของฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Facebook ออกไปสู่ ประชาชนรากหญ้าทั่วประเทศไทย วันนี้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข่าวสารข้อมูลทางการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ได้เพียง ห้าถึงสิบ ล้านคน ขณะที่ประชากรชาวไทย หกสิบเจ็ด ล้าน หกสิบ ล้านคนอยู่นอกขอบข่ายนี้ ดังนั้นการที่จะทำให้ประชาชน หกสิบ ล้านเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ได้การส่งต่อข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปสู่ระดับตำบลระดับหมู่บ้านเป็นสิ่งจำเป็น นี่คือห่วงโซ่ต่อที่สำคัญด้านข้อมูลข่าวสาร การจะเปลี่ยนแปลงสังคมระดับรากฐานได้อย่างแท้จริง ข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยต้องลงไปเบิกเนตรประชาชน ข้อมูลข้อเท็จจริงจะทำให้ประชาชนใจตาสว่าง และเห็นความสำคัญของการลุกขึ้นสู้ วันนี้การส่งต่อข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ และอันหนึ่ง เนื่องจาก เพจนี้ ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยากเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร คลิปมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คลิปของเพจนี้ สามารถทำได้โดยการเปลี่ยน location ในระบบ YouTube ด้วยการที่ เปิดไปหน้า YouTube กดไปที่รูปวงกลมสีส้มด้านมุมขวาตามลูกศร นั่นคือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง เลื่อนไปหาคำว่าตั้งค่าแล้วกดเข้าไป ขั้นที่สาม เลื่อนไปหาคำว่า General หรือทั่วไปกดตรงนั้น ขั้นที่สี่ หาคำว่าที่ตั้งประเทศหรือ Location กดตรงนั้น และขั้นตอนสุดท้าย เลือกประเทศที่ท่านคิดว่าท่านชอบ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส เลือกประเทศที่เป็นประชาธิปไตย อาจจะบอกอย่างเข้มข้นเช่นฝรั่งเศส ประเทศที่ตัดคอพระเจ้าแผ่นดินทิ้งในสมัย สองร้อยสามสิบสอง ปีที่แล้ว และสำหรับเพื่อนๆที่กดเข้าไปในช่อง YouTube ของเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์แล้วไม่พบข้อมูลใดๆ เนื่องจากท่านอยู่ในประเทศไทยและยังไม่ได้เปลี่ยน location ไม่ต้องตกใจ มีคำแนะนำให้ ใช้คำค้นว่า แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด แล้วกดเข้าไป หลังจากนั้นคลิปล่าสุด ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับฟังรับชมนับสิบชั่วโมง และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถทำได้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งสนับสนุนสติ๊กเกอร์ เมื่อเวลามีไลฟ์สดทุกค่ำคืน เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นวิดีโอพรีเมียร์แบบไลฟ์สด ท่านสามารถสนับสนุนสติ๊กเกอร์ที่มุมขวาด้านล่างตามนี้กดเข้าไปแล้วเลือก ตามที่ท่านต้องการสนับสนุน วิธีการที่สอง เลือกสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครที่อยู่ข้างปุ่มแบบนี้ ท่านสามารถกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท จากเส้นทางสู่ประเทศประชาธิปไตยของประเทศต่างๆในโลกนี้ ไม่มีประเทศไหนในโลกได้ประชาธิปไตยมาด้วยเพียงการร้องขอวิงวอนอ้อนวอนกราบไหว้ ทุกประเทศล้วนแต่มาด้วยการเรียกร้องและต่อสู้ ด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยหยาดเหงื่อและชีวิตของเราวีรชนของชาติ ดังนั้น เพื่ออนาคตของท่านของลูกของหลานในอนาคตเพื่อชีวิตที่ดีกว่า วันนี้ต้องลุกขึ้นสู้อย่างเด็ดเดี่ยวด้วยสันติวิธีเท่านั้น สองเท้าต้องก้าวออกมา สองมือต้องชูขึ้น
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ